สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในแนวทางการเสี่ยงโชคนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ ลองนำเลขที่หมอกานต์ให้ไปนะคะ ไปเป็นแนวทางไปเป็นช่องทางนะคะ ในการเสี่ยงโชคนะคะนะหวยหุ้นหวยลาวหวยอานอยนะคะหวยรายวันนะคะ นะอันนี้เลขจะเข้าหรือไม่เข้านะคะ จะไปเข้าหวยอะไรนะคะ อันนี้หมอกานต์ไม่ทราบนะคะ หมอกานต์เป็นได้แค่แนวทางให้เท่านั้นนะคะ นะเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ทีนี้เราก็มาดูกันนะคะ ว่าเลขมงคลประจำวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนี้นะคะ เป็นเลขอะไรนะคะ ขอสับไพ่ก่อนนะคะ สลับจับคู่กันให้ดีนะคะ สลับไปสลับมาสลับหน้าสลับหลังนะคะ นะคู่สองคู่นะคะ มันก็เลขมันก็ไม่เยอะนะคะ นะความเสี่ยงมันน้อยนะคะ จับแค่สามใบนะคะ นะถูกก็ถูกไม่ถูกก็แล้วไปนะคะ นะถ้าเปิดเยอะเกินไปนะคะ มันจะ เลือกไม่ถูกนะคะ สับสนนะคะ เอาสามใบพอ โอเคนะคะ ทีนี้เราก็มาดูกัน เอาสามใบพอนะคะ โอเค ได้มาแล้ว ห้านะคะทุกคน ศูนย์ ห้า ห้าศูนย์ห้านะคะ ห้าศูนย์ห้านะคะ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภเฮงเฮงรวยรวยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ